ติดตามนะเราได้สิ่งดีๆจากทุกพวกท่านมาเราก็จะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้าง เออกสิส่งต่อสิ่งดีๆให้กันและกันระหว่างบอยกับแอน นะครับ นี่เออ คือผมเป็นคนแบบ แค่แฟนคลับเลยครับเออกระบังกับทุกคนกับคงสิเขาว่าผมกับเป็นคนถึงจะไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เป็นคนดีคนหนึ่งที่จะไม่ทำเรื่องแย่ๆขนาดนั้นนะ หมู่เจ้าส่วนหลายคิดคือกันกับผมบ่นี่ผมก็ไม่ได้ว่าผมดีร้อยเปอร์เซ็นต์เด้แต่ผมคือสิบ่ได้แย่ ข้อความที่มันส่งมาบางทีก็แบบ เอออย่างเช่นที่แอนแคปแชทไปโพสต์ไปคอมเมนต์ผมที่บอกว่ามีคนหนึ่งนะหวังดีแบบพิมพ์มาบอกว่าอ่าอยู่กับบอยแอนดูเหมือนไม่มีความสุขเลยไม่ได้เที่ยวก็เพื่อกันและกันเพื่อทั้งสองครอบครัวด้วย อืมบางเทื่อแบบมันมันเกินไป เออยังเช่นแบบ อ่าน้องอ่าแบบอย่างน้อยอ่ะถ้าแอนไม่ได้ไปงานอีเวนต์ถ้ามันกระแสมันลดลงงานงานแบบนั้นนะมันต้องอาศัยกระแสถูกไหมงานผับงานอย่างน้อยมันก็มีวงเราอยู่วงเราถ้าองค์ประกอบมันครบอ่ะมันก็มีงานแบบยาวๆเออคือความมั่นคงมันมีถ้ามันองค์ประกอบมันครบ นะครับ นี่แหละเออเพราะถ้าเขาเอายาหยีมาโปรโมทจ้ะมาบอยศิริชัยเป็นคนปั้นให้พี่น้องเป็นผู้สนับสนุนเออทำไมต้องพูดว่าบอยศิริชัยเป็นคนปั้นจังสี่ก็มีแม่มูเจ้าเงิดบ่ มูเจ้าเงิดบ่ ว่าแบบนี้ก็มีผมเหลียใจครับผมไก่ผมเปิดเบิ่งเอา คนคิดแบบนี้ก็มีบอกว่าเป็นอย่างคือบอกจินตนาการเนี่ยว่าบทบาทเขาคืออย่างกูนี่คืออย่างนี่อย่างสิแหมมาอยู่วงประจำแล้วที่เนี่ยทำมือใดแอนบ่มากคือส่วนน้อยมากที่แอนจะได้มาวงส่วนมากก็ต้องให้ไปรับงานวงตัวเองแล้ววันที่แอนไม่อยู่คนก็ต้องถามหาเจ้าภาพเกิดเจ้าภาพเขาไม่จ่ายเงินล่ะเออหมูเจ้า แบบมือบางเทื่อผม โอ้ย นี่แหละนะครับผมก็เลยบอกว่ามันคนไม่แยก ไม่แยกแยะบางคนแบบคือมันมีจริงๆนะผมจริงๆคือผมเป็นคนมองผ่านเนี่ยผมจะเป็นคนแบบคือโพสต์อะไรอย่างเช่นเมื่อวานนี่ผมโอดบ่ได้เนาะผมศูนย์ผมก็เลยโพสต์ว่าเอาอีหยังคือแบบ คือผมรู้แหละว่าคนที่ตั้งเฟซอวตารมาว่าผมเออผมก็เลยโพสต์ว่าเออถามมาแต่พลังบวกแต่เป็นอย่างคือบอกคนพลังลบอยู่ในใจเจ้าของเป็นทีมเลยว่ะ เออพอพอเราโพสต์แบบนี้ก็คำนึงอีกละบัดนี้ คำนึงถึงคนจ้างเราไปงานเนี่ยที่เราจะไปแสดงรู้สึกยังไง เขาสิจอยเขาสิมวนเอาคนสิมาเที่ยวให้เขาบ่ล่ะถ้าหัวหน้า ถ้าบอยศิริชัยไปโพสต์จังสิผมก็โพสต์ให้มันน่ารักหน่อยเออศูนย์กับศูนย์แบบน่ารักเห็นบ่ข่อยเนี่ยข่อยมันเฮ็ดหยังได้หลายบ่ได้ มันทำอะไรได้ไม่เยอะเพราะมันต้องอย่างอื่นๆด้วยคิดถึงวงคิดถึงงานคิดถึงผู้จ้างคิดถึงทุกๆอย่าง นะครับมันดราม่าแล้วมันก็เลยกดดันมากเลยนะบางทีแบบผ่าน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 ตลอดแต่บางเทื่อมันเหมือนกับตอกย้ำมากเลยอ่ะ เหมือนกับตอกย้ำมากเลยอันที่จริงแบบถ้าใจให้ดีเลยชนเลยดีกว่ามีอะไรคือคุยกันตรงๆมีอย่างคือคุยกันตรงๆเลยดีกว่า นะครับมาคือถ้ารักและสนับสนุนและบริสุทธิ์ใจกันจริงๆชนผมยิ่งเป็นคือผมไม่คือถ้าไม่ดีตรงไหนผิดตรงไหนคือบอกได้นะแต่คือบอกกันตรงๆแบบมีอย่างแบบเออเอื้อยเออเอื้อยอยากบอกว่าจังซี่หรือน้องคิดว่าจังไหนบ้างเสียไหม นะครับถ้าคิดมองว่าเราเป็นน้องเป็นนุ่งเป็นลูกเป็นหลานนี่แบบเหมือนกับยังไงบอยก็ไม่รู้ หลักบ้าน เอ บี นะทุกคนอันนี้บ้าน เอ บี เป็นบ้านของแอนแล้วก็บ้านของบอยเวลามีกิจกรรมอะไรก็คือมันจะตรงตรงแล้วก็ถึงและแอนโดยตรงมาลัยหรือจะเป็นวันเกิดกิจกรรมวันเกิดหรือกิจกรรม จะไปทำบุญอะไรพวกนี้ก็คืออันนี้ก็คือสายตรงเลยมาที่บอยกับแอนทุกอย่างมีรายละเอียดครบที่พี่พินทำมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เออแต่ว่าส่วนบ้านแอนเนี่ยก็จะมีบ้านแอนแฟนคลับนะครับอันนี้สายตรงของแฟนคลับแอนที่มันจะถึงแอนแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ได้รับการ ปรึกษาจากแอน อนุมัติแล้วเออถึงถึงสิ่งแฟนคลับอันนั้นส่วนบ้านบอยก็จะเป็นบ้านแฟนบอยศิริชัยบอยศิริชัยเนี่ยเวลามาลัยเนี่ยก็จะเป็นบัญชีบอยโดยตรงเออบัญชีบอยโดยตรงแล้วก็จะมีแชทในกลุ่มว่าจะมาคนนี้ ให้กำลังใจเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้คือเป็นแบบปลอดภัยแล้วก็ ปลอดภัยแล้วก็ไว้ใจได้อันนี้ก็คือแบบเวลาแอดมินจะทำอะไรเขาก็จะถามบอยก่อนนะครับอันนี้ก็คือบ้านแฟนบอยศิริชัยนะครับส่วนบ้านใหญ่บ้านรวมนี้ก็คือบ้าน เอ บี บ้าน เอ บี ไม่รู้ว่าตอนนี้คือมีบ้านกี่หมู่นะครับอันนี้ก็คือตรงเหมือนกันนะครับเวลาแอดมินจะทำอะไรเนี่ยก็คือ ก็คือจะคุยกับบอยและก็แอนแล้วถึงสินะครับแล้วก็บ้านแอนแฟนคลับนี้ก็คือเป็นบ้านของแอนส่วนบ้านอื่นๆที่เป็นปลีกย่อยนะครับไม่รู้ว่ามีกี่บ้านอันนี้ก็ต้องแบบก็ต้องดู แล้วก็ต้องเบิ่งอันนี้อันนี้คือเฮากับเว้ากันตรงๆเนาะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยบางครั้งนี่ผมก็ไม่รู้ บางครั้งนี่ผมก็ไม่รู้